สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสลับหรือเปลี่ยน Watch Face นะครับจากตัวนาฬิกา Garmin VENU ในกรณีนะครับที่เรามีการลง Watch Face หลายๆ Watch Face ไว้ใน Garmin VENU แล้วเนี่ยนะครับแล้วบางทีเราอยากจะสลับ Watch Face จาก Watch Face อันนึงไปเป็น Watch Face อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับวิธีการไม่ยากให้เรากดปุ่มนะครับ Wake up หน้าปัดขึ้นมา เสร็จแล้วกดปุ่มขวาล่างนะครับสำหรับ Garmin VENU นะครับค้างไว้จนขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกคำว่า Watch Face ก็จะเห็นนะครับว่ามี Watch Face ที่ผมเคยลงไว้แล้วนะครับเนี่ยเราสามารถจะเลือก Watch Face ที่เราเคยลงไว้แล้วเนี่ยนะครับได้เลยอันนี้นะครับแค่นี้เองนะครับสำหรับการเปลี่ยนสลับ Watch Face ใน Garmin VENU นะครับลองทำตามดูนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถามเพิ่มเติม สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ